เวลามีเหนียงนะเราต้องแยกให้ออกนะคะว่าเหนียงเราอ่ะมันเป็นหนังที่มันยืดหย่อนยานนะหรือว่ามันเป็นไขมันเพราะว่าอ้วนด้วยนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็มีทั้งสองอย่างมีทั้งหนังยืดหนังยานแล้วก็อ้วนด้วยนะคะ การกำจัดเหนียงนะที่ได้ผลที่สุดในภาวะที่มีไขมันเยอะก็คือการดูดไขมันนะคะอันนี้ไม่รวมกันไม่รวมการออกกำลังกายคุมอาหารกิน low carb นะกินข้าวแป้งเส้นน้ำตาลให้น้อยๆนะได้ผลที่สุดก็ต้องยอมรับความจริงว่าคือการดูดไขมันนะแต่ต้องตรวจให้ชัดเจนว่ามันเป็นว่ามันเกิดจากไขมันจริงๆนะคะไม่ใช่ว่ามีแต่เหนียงไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีแต่หนังอย่างเดียวนะคะแต่บางคนก็ไม่ไม่อยากไปดูดนะไขมันเพราะว่าอะไรนะเจ็บเขียวพักตัวนานบางคนทำเสร็จแล้ว มันเป็นรอยบุ๋มๆนะหนังหย่อนๆมากกว่าเดิมนะคะก็มีเหมือนกันหรือบางคนเนี่ย นะ โดนเส้นประสาทปากเบี้ยวอะไรก็อาจจะมีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เธอจะเลือกนะคะต่อมาทางที่ไม่อยากดูดไขมันนะอืม ทางที่ไม่อยากดูดไขมันก็จะมีนะฉีดฉีดสลายไขมัน Diamond Fat นะหรือบาร์บีนีโอวันนะคะเออบางคนก็ได้ผลบางคนก็ไม่ได้ผลนะคะแต่ส่วนมากก็ได้ผลนะคะกลุ่มที่ได้ผลก็ต้องมาแยกอีกว่าได้ผลมากหรือได้ผลน้อยแล้วแต่คนนะลดส่วนมากไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะจะลดประมาณสัก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คนนะคะการตอบสนองแตกต่างกันไปถ้าฉีดไขมันอยากให้ได้ผลดีก็ทำยังไง ทำ ไอ เอฟ อดอาหารต่อเนื่อง สิบหก ชั่วโมงแล้วก็กินข้าวแป้งเส้นน้ำตาลให้น้อยๆหรือว่ากินเป็น low carb นะจ๊ะนะทีนี้มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือการฉีดฟิลเลอร์นะเพื่อเพื่อยืดนะในกรณีที่แบบเหนียงเราอ่ะมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วมันเป็นหนังมันไม่ใช่ไขมันนะเราก็สามารถฉีดคางฉีดฟิลเลอร์ที่คางเพื่อที่จะยืดเนี่ยเห็นไหมคะยืดออกมาพอคางยืดออกมาเสร็จมันก็จะบังเหนียงทำให้หนังตรงนี้มันยืดมันก็ดูตึงขึ้นนะดูดูเป็นเหนียงๆน้อยลงนะคะเอออีกทางหนึ่งก็คือนอกจากฉีดฟิลเลอร์ยืดคางแล้วนะคะเธอก็ทำ jawline นะแนวนี้ นะแถวๆนี้นะคะให้มันคมชัดขึ้นมันก็จะ เหมือนฉีดฟิลเลอร์เข้าไปแล้วก็ดึงยืดออกมานะก็ทำให้เหนียงมันดูเล็กมันดูน้อยลงนะคะเออบางคนเนี่ยอาจจะฉีด แนวกรามตรงนี้ค่ะเพื่อจะดึงขึ้นนะหรือปักเข็มตรงนี้ปักฟิลเลอร์ตรงนี้เพื่อที่จะดึงยืดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะเธอคิดดูนะยืดตรงนี้นะเออแล้วก็ยืดอย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ยเหนียงก็แถวตรงนี้มันก็โอเคขึ้นดีขึ้นนะ ได้ผลมากได้ผลน้อยขึ้นอยู่กับ เหนียงเราอะเหนียงมากเหนียงน้อยแล้วขึ้นอยู่ลักษณะโครงสร้างของใบหน้าของแต่ละคนนะคะนะก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำแล้วได้ผลดีทุกคนนะคะแต่บางคนทำแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีเลยนะจ๊ะงั้นพวกเธอก็เลือกเอานะคะเอออันดับแรกดูให้ชัดๆก่อนมันเป็นไขมันมันเป็นไขมันอย่างเดียวหรือว่ามันเป็นไขมันบวกกับหนังยืดๆนะคะเออถ้าใครที่หนังยืดๆอย่างเดียวก็ใช้ฟิลเลอร์ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าใครมีไขมันด้วยก็ฟิลเลอร์ยืดก็พอจะช่วยได้เหมือนกันนะคะต้องให้หมอตรวจดูนะจ๊ะถึงจะรู้โอเคเนาะ